สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ คุณตาวิถีไทยพามาชมต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่ออกดอกสวยงามไม่แพ้ต้นไม้ชนิดอื่นท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งโน้นนี่ <coughs> ขออภัยครับ ต้นนี้คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทยนี่เห็นไหมนี่ ต้นนี้คือ เหลืองคีรีบูนบอกบ้าที่โท สีเหลืองแจ่มจรัสเจิดจ้าขนาดเลยท่านผู้ชมเอ้ยเอาเบิ่งรอบๆต้นของเขาโดยรอบดูสิ บางคนก็บอกว่าเพิ่งเคยเห็นคุณตาวิถีไทย ทำไมดอกของเขาเป็นช่อเป็นฉัตรขึ้นแบบนี้เพิ่นว่านี่ อีหลีได้ท่านผู้ชมเอ้ยเป็นช่อเป็นชัดขึ้นอีหลีได้นี่ เป็นช่อเป็นฉัตรขึ้นสวยๆเลย แล้วก็เท่าที่คุณตาวิถีไทยสังเกต เหลืองคีรีบูนนี้ จะเป็นต้นไม้ที่มีความคงทน อยู่ได้นาน คือเดียวกับดอกหัวโล้น ดอกหัวโล้นคือดอกอย่างคุณตาวิถีไทย บานไม่รู้โรย <laughs> อันนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะ บานและกันนานๆถึงจะโรยนะเป็นดอกสีเหลืองอยู่แบบนี้แหละอมตะนิรันดร์กาล นานๆมายามใดก็วันที่2ที่3ก็ยังคือเก่าเป็นอาทิตย์เป็นเดือนยังเหมือนเดิมนี่แล้วมีท่าทีว่าจะออกแทงช่อดอกใหม่ออกมาอีกเรื่อยๆเนาะ ตรงยอดของปลายกิ่งแต่ละกิ่งนี่จะมีเกสรของดอก จะมีดอกของเขาขึ้นมานะ เหลืองคีรีบูนนี่เป็นต้นไม้มงคล ปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่นเห็นไหม ประการที่สองเป็นไม้ดอกไม้ประดับสวยงาม บ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ท สปา หรือว่านักจัดสวนอะไรต่างๆนี่ ถ้าหากว่ามีเหลืองคีรีบูนอยู่ ในนั้นก็จะเป็นการดีมากและก็เป็นเรื่องที่แบบว่าสวยงามนะ เพราะเหลืองคีรีบูนนี้จะทำให้สวนแห่งนั้น เป็นสวนที่มีความสวยงามเห็นไหมเหลืองบานสะพรั่งทุกกิ่งทุกยอด เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยเสียเอาปุ๋ยมาใส่อันนี้ปุ๋ยของเขานี่ก็สิมีปุ๋ยคอก มี ขุยมะพร้าวเนี่ยเปลือกมะพร้าวใส่เข้าไปเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านี่เข้าไปแน่เนาะสูตรยังก็ใส่ได้เบิดคันปุ๋ยละลายช้านะ ประการที่3เป็นไม้ฟอกอากาศ ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดที่อยู่ใน มวลพฤกษศาสตร์นี่ อยู่ใน พื้นดินอันนี้เนาะล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้ฟอกอากาศเพราะหยัง เพราะเขาคลายออกซิเจนออก <coughs> นะเป็นต้นไม้คลายออกซิเจนออก เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆต้นไม้สีเขียวนี่ มันสิเฮ็ดให้เรารู้สึก เห็นบ่สูดกลิ่นเห็นบ่ สดชื่นเนาะ เพราะเขาคลายออกซิเจนออกเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ บ่ว่าสิเป็นฤาษีผสม ว่านพญาว่านเปเปอร์โรเมียริ้นมังกรนะระฆังทอง นี่หรือจะเป็นต้นนี้กวักพุทธเจ้าหลวงเงินไหลมาแก้วสารพัดนึก10 แสน หรือจะเป็นต้นนี้พลับพลึงด่างนะต้นใบนาคออมนาคออมเงิน หรือจะเป็นเสน่ห์จันขาว บอนสี ปีกกินรีหรือจะเป็นกวนอิม มาด้านนี้นี่ ออมชมพู ไดเบิร์ดล้วนแล้วแต่เป็นไม้ คลายออกซิเจนออกปรับอากาศที่มันมีอุณหภูมิที่มันมีพวกกัมมันตภาพ พวกไอ ควันอย่างต่างๆเนาะถ้ามันมีออกซิเจนแทรกเข้าไปมันก็สิปรับให้บรรยากาศแถวๆนั้นรู้สึกสดชื่น คาร์บอนไดกัสคาร์บอนไดออกไซด์แบบนี้ <laughs> ประการต่อมา เหลืองคีรีบูนนี่มีครูมีอาจารย์หลายท่าน นะนำเข้ามาใช้เป็นบทเรียนในวิชาการเรียนเขาเรียกว่าบูรณาการ กับการเรียนการสอนไม่ว่า สอนศิลปะศึกษานะวิทยาศาสตร์เบื้องต้น เกี่ยวกับการเพาะปลูกการขยายพันธุ์ต้นไม้ หรือ ในชั่วโมงศิลปะศึกษาเอามาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีนะ วันนี้ครูจะให้เธอวาดและระบายสี ต้นเหลืองคีรีบูนเห็นไหมนี่เหลืองคีรีบูน นักเรียนมักขนาดเพราะถ้าเป็นวิชาวาดเขียนนี่ สิบขาด สิมา เข้าเฮียนเต็มห้องนะเช็คชื่อมาครับมาค่ะมาครับมาค่ะเพราะเป็นวิชาที่ชอบ ส่วนในระดับมหาลัยอาจารย์ก็สิตั้งโจทย์ให้นะนิสิตนักศึกษา วันนี้ให้พวกเธอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นเหลืองคีรีบูนนะ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหน หรือเป็นของประเทศไทยนะพวกเธอไปหามา แล้วก็เอามา present หน้าห้อง ใครที่ได้ข้อมูลละเอียดที่สุด ก็สามารถก็ได้คะแนนเยอะเพิ่นว่า นอกจากนั้นเมื่อพวกเธอเอามา present หน้าห้องแล้วนะเกี่ยวกับต้นไม้ตัวนี้ แล้วก็ให้พวกเธอโหลดลงในอินเทอร์เน็ตใน Instagram ใน Facebook ใน YouTube ใน Line TikTok นะหรือว่าเพจ YouTube ว่า มีเขาเรียกว่าโหลดลงไปเอาข้อมูลนี้โหลดลงไปแล้วก็ให้ใครที่อยากได้ข้อมูล นะก็บ่จำเป็นต้องไปหาในห้องสมุดหรือในหนังสืออีกเพราะว่า ยุคนี้มันเป็นยุคโควิดนะถ้าเข้าห้องสมุดนี่เฮาก็สิบ่ฮู้ว่าใครที่มี เชื้อโควิด -19 บ้างเนาะอันตรายแค่เรายกโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะแล้วก็พิมพ์เข้าไป นะคำว่าเหลืองคีรีบูนนี่เฮาก็สิเห็นนะ อยู่ในโทรศัพท์มือถือที่มีอินเทอร์เน็ตในโน้ตบุ๊กในคอมพิวเตอร์ ถ้าใครอยากได้เอาไปปลูกทักแชทเข้ามานะพวกเธอก็ขายเลยนะขายเลยเพราะว่าเรียนกับอาจารย์นี่จบออกไปนี่ต้อง มีอาชีพนะในช่วงที่เรียนก็สามารถที่จะ ขายผ่านออนไลน์ขายผ่าน Facebook ได้ เป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้และสร้างอาชีพเห็นไหมนี่ เหลืองคีรีบูนนี่ เป็นต้นไม้ที่มีคุณค่า ประการต่อมาเหลืองคีรีบูนยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ สมนาคุณ เวลาที่เราไปพบ ญาติผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่อยากได้ของมงคลเอาไปให้ลูกหลานได้ปลูกนะ วันนี้ยายไม่มีอะไรจะให้พวกเธอ ก็มีแต่เหลืองคีรีบูนนี่แหละเป็นต้นไม้มงคลเอาให้พวกเธอไปปลูก ต้นไม้มงคลต้นนี้ยังมีคุณประโยชน์หลายประการอย่างเช่นว่าเป็นไม้ประดับสวยงาม ปลูก แล้วก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้และก็เป็นต้นไม้เศรษฐกิจด้วยพวกเธอปลูกเยอะๆขยายพันธุ์ก็เอาไปขายสร้างรายได้ และถ้าหากว่าพวกเธอมีลูกหลานก็มอบสิ่งดีๆนี้ทอดไปให้กับพวกเขาเอาไปปลูกเรื่อยๆนะจ๊ะว่าซั่น <laughs> คุณยาย บ่มีหยังสมบัติพัสถานก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นก็อยากให้เด็กๆนี่ลูกหลานเพิ่นนี่สืบทอด เอาต้นไม้มงคลนี่เอาไปปลูกแน่อนุรักษ์เอาไว้นะ ลูกหลานบางคนก็เฮ้ย ถืกใจคักขนาดมาซั่นมาบ้านยายทีไรนี่บ่ค่อยพลาด ได้ต้นไม้มงคลกลับไปปลูก พอมันเจริญเติบโตใหญ่ขึ้นมาก็เอาไปขายนะ เปิ้ได้การได้การ เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือ เหลืองคีรีบูนไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้เศรษฐกิจ ไม้แห่งการสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม